พระธรรมคำสอนอันประเสริฐ ได้ถวายแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ พระธรรมอันประเสริฐนั้นที่เป็นสิ่งที่เลิศ ธรรมกายคือโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการนั้น เราได้น้อมบูชาเพื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวพระพุทธเจ้าค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าว ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ อันเป็นไปเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด อนุปาทาปรินิพพาน เป็นพระธรรมอันประเสริฐที่พระองค์นั้นได้ทรงแสดงธรรมเพื่อเหตุนี้ เราทั้งหลายเชื่อมั่นว่าความพ้นจากทุกข์ได้จริงนั้นเป็นความประเสริฐอย่างยิ่ง จึงได้ขวนขวายในกุศลทุกประการ เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน ขอสรรพสัตว์ทั้งสิ้น จงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้น ที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันเจริญกุศล โดยมี พุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ร่วมกันมาถวายเครื่องสักการะจากประเทศไทยนะคะ มีผ้าไหมแพรพันจำนวนมากด้วย แล้วก็ ฉัตร สองคู่ เทียนทั้งหลายเหล่านี้นะคะ บูชาไว้ในพระพุทธเจ้าอันเลิศ พระธรรมอันเลิศ หมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานอันเลิศ อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกระทำกิจบริบูรณ์แล้วพร้อมหมู่พระอริยสาวกทั้งปวงค่ะ นี้คือพระอาจารย์ที่ให้เรานั้นได้มีโอกาสเจริญกุศลในการ เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เมื่อเห็นเราท่านก็จะ ปลื้มใจว่าได้มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง จัดประดับตกแต่งเครื่องสักการะนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เป็นที่น่าเลื่อมใส น่าปลื้มใจในกุศลทั้งปวงของเหล่าสัตว์ทั้งสิ้น ที่ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณถิ่นอันประเสริฐนี้ ค่ะ เราได้ยกแล้วซึ่งจิตอัน ต่ำอยู่เป็นนิจเข้าสู่จิตที่สูงขึ้นมา เพื่อก้าวจากโลกิยะกุศลนั้นไปสู่โลกุตตรกุศลให้บังเกิดขึ้นให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้นะคะ ค่ะ ขอทุกท่านได้ขอขมาต่อพระรัตนตรัย ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำแล้วในพระรัตนตรัย ขอพระรัตนตรัยโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระรัตนตรัยในการต่อไป เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบัน สาธุ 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 เจ้าค่ะ ค่ะ